คอยหูจักดีนะมันจนมาทักทายสิ
อ่าสวัสดีครับ อ่าเอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ
แม่นบ่มีนะครับผม จะมาบอกว่าหนุ่มอาร์มข้างหลังอะไรอยู่ในกอไผ่
เดี๋ยวมื้อนี้มาศาลใหม่น้ำเพิ่น เอ่อปู่ศรีขวัญดำนะครับเนาะท่านผู้ชม
ไม่มีครับ นี่คือบรรยากาศตรงนี้
เขาซาเขาลือกันดีนี่มาเบิ่งเบิ่งทีไปทีมาของเพิ่นให้โชคให้ลาภ
นะครับ วันนี้ เรามา
นี่มาขอ
เอ่อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอ่อขอเลขเซียมซี่กับเลขถูกมั้งมากับทีมงานหนุ่มอามคนเดิม
ก็ มีเอฟ
เอ่อมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนพอทองแหล่คนเดิมมื้อนี้มาน้ำเพิ่นมาเป็น
ซีว่าหนุ่มอาร์ม ขอ วันนี้จะพามาให้ปู่ศรีขวัญ
เอ่อมาถ่ายทำน้ำนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเด้อ
ในรูปแบบ
ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม
อ่ะสวัสดีครับเอฟซีพ่อทองแหล่แล้วก็มาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนพอทองแหล่รายงานตัวครับบ้านนามูอยู่
สวัสดีช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเซนส์ แล้วก็สวัสดี ช่องพ่อทองแหล่ด้วยนะคะ
เออมือนี้ ว่างอยู่ในบ้านท้ายของเจ้าของ
อืม
อืมนะครับท่านผู้ชม
อ๋อลังมือกับบ่ว่างมาเป็นหมู่เพิ่น
เนี่ย
คือมีคน
สวัสดี ทั้งช่องหนุ่มอาร์มช่องป้าต๋อย
เอฟซีทุกๆท่านหลายๆท่านนะครับซึ่ง เรียกร้องมาบอกว่าหนุ่มอาร์ม
ป้าทองแหล่คนเดิมแล้วก็มามีชาแนลทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
กับทางทีมงานเนี่ย พามาขอปู่ศรีขวัญดำหน่อย
อืม
เพิ่นไปจังทีเด้
เออ
อืมครับ
เอ้าผมก็ขอแล้วนะครับ อยากอยากให้มาขอในรูปแบบกลางคืน
อืม
เอางี้ก็ถือว่า
มากขึ้น
มากลางคืนแต่เป็นโค้งสุดท้ายที่ศาลตรงนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับ อ่า นี่ครับผมท่านผู้ชม เอาไฟส่องไปแล้วส่องสว่างคือปู่ศรีขวัญดำครับ อ่า งวดก็คือจังบาเลขทีมันเนี่ยมือเขามาของของเม่นบ่เดี๋ยวเปิดศาลไม่เลย
อืมอืม หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า
องค์เยี่ยมปี้เลยเอาวิน
ผมก็เชื่อที่ด้วยอ่ะ
อืม ตรงตัว
เฮ้ย เอา
ไม่ไพ่ อาวิน กัน
นี่แหละกัน
ไม่โดน
เออง่ายมาก
เนี่ยไม่กี่ดี
ห่วย คนกันสิเก็บบ่ยากตอนหันห้ามันถือก็สิ
ลมเฮี้ยงที่พอต้องแรก
เห็นบ่โอ้
ว่าลมแห้ง รู้สึกว่าหนาวเหรอเด้อบัดนี้จ้างปูเพิ่นยิ้ม
แต่เฮามาเด้มากำขึ้นเพิ่น
เออ เนาะ
แม่นอยู่
อ๋อแล้วก็อยากมีหมู่คือกันล่ะ
อ่ะท่านผู้ชมมา
เอา
สา
จ้า
ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอามายินบอกคนกันนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ ตัสสะ สาธุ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 เด้อไปเลย
เอาวินบอกเลย
ปูสีขวัญดำมันมีลูกหลาน มาวินแค่แนวอุบาคนเดิมคนแรคนเดิมคนแรคนมีเส้น หน้ามาเขามาลาตาคือนั่นนี้แล้วผู้สีขวัญดำ ผู้สีขวัญดำดีลูกหลานเคารพนับถือผู้เป็นผู้อ่าที่นี่ความ ศักดิ์สิทธิ์ ผู้แก้วตาทิพย์ผู้เป็นผู้มีความเมตตาให้ความสงสารกับลูกกับหลาน ผู้เป็นอ่าผู้สีนี่เป็นผู้ให้โชคให้ลาภให้แม่น พอช่วงที่ลูกหลานไปขายของอยู่เฮียนปู กับใจต่อย ปูออกมาให้โชคฝันย่ามใดนี่ที่ใดตรงๆถูกมาตลอด มื้อนี้ ลูกหลานจะได้มาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอแนวทางขอโชคขอลาภ คือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไป
เฮ้ย
ที่ทั่วโลก
คือแต่มีคนเสียงคนยามอยู่ในน้ำ
นะ อ่ะ
เป็น
เดี๋ยวนี้
ผู้ใดที่ไม่อย่างนั้นน่ะ
บ่รู้
ตรงนี้ไหมขอขอไป
คือคือจั่งเสียงคนยามในน้ำ
อืม
ต่อต่อ
ธุ ขอที่ได้โปรดเมตตาปูให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆปังๆเด้อปูเด้อสาธุ
นั่น
คือเดือนของผู้ขา
หรือ
หมู่
นะครับเนาะ
ว่าปลาบ่
หมู่เจ้าได้ยินคือข่อยบ่คือจั่งคนย่าง
เพราะมันมันมีฝาปลาอยู่ข้างหลังหรือปลาบอด
ปลาบอลบ่
ปลาบอด แต่ว่าหนาบอด
อืม
ก็เป็นไปได้
มันลมล่ม
เออ
ลมลมบ่บ่อน
ที่มันเกิดขึ้นได้เหมือนเพราะเฮาบ่เห็นเฮาได้ยินแต่เสียง
อืม
จั่งคนย่างมาหน้าอีหลีเลย
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ก็
สาธุปู่อย่าตื่นอย่าท้วงลูกหลานมาดีมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมี
ก็เห็นเลข ของเจ้านั่นล่ะ มันต้องเดียวเห็นจะมันคักโอ้บ่ได้เดียวซะ
นำปู่
ไม่ได้เห็นเลขแปดสองสี่
ที่แน่ๆก็ ก็บ่ก็ต้องระมัดระวังเหนือล่ม โอ้ย หนาวเลยท่านผู้ชม
นั่น มีเว้นปากไหม
หนาวอยู่ เอาวิ่งสากนี่มาเป็น
บันบันว่าให้เอาเสื้อแขนยาวมาบ่เอามา
พอต้องแล คันมือสงสัยสิพุทธโชคให้ลาภนี่แหละ
แม่นบ่ครับ
แม่นคันคันมองใดพอต้องแลไปขอครั้งแรกคันมือได้เงินครับท่านผู้ชม
อืม
อย่าลืมเด้อ ตอนขนองค์ปู่มาเนี่ย หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะคันนี้อ่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งถูกต้อง
อืม เดี๋ยว
พอต้องแลลืมเดี๋ยวนี้
เอาวิ่งปลาบอล
โอ้ มันปลาบอลกับมัน
เออ
อาม
ก็ถูก
ปลา
พวกไอ้ปลาบอลถูกร่วมปึ้งพอดีวะนี่อามก็แล้วก็ถูกขึ้นอยู่นี่
อ๋อเออเออ เอาว่าเป็นยังเอาไว้ฮะเอาวิ่ง
นี่อัน
สาธุ
ขี่รถมากับมาวินสิมาหาอาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า อืม
งูแลนตัดหน้า
นั่น
นี่โชคลาภนี่
นี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เออแมนอัง
งูแลนตัดหน้า
ตอนตอนมา
แม่นตอนตอนที่ขามาน่ะ
แมน
โอ้
นี่โชคนี่ลาภ
ผู้แดนตัดหนาวันนี้ทะเบียนรถหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าที่เขาต้องเรีย
เออ
วันที่นี่ขนองค์ปูก็คือ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
คันนี้
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ท่านผู้ชม
ใบสิซองให้ท่านผู้
เอา
เฮ้ย
ชมเบิ่งอยู่เฮ้ย
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เลขบ้านเลขที่เพิ่นก็เอ๊ะ
ก็ไม่เลขที่ดิ
เอา
มีหนึ่งเก้านำ
หนึ่งมีหนึ่งมีศูนย์มีเก้า
แมน
แล้วก็
หนึ่ง
เห็นเห็นตัวทับปะ
เอา
แมน
แมน
ตัวทับหนึ่งสองไหม
เออ
หนึ่งนี่มันกลายเป็นเจ็ดได้แล้วนะ
แมน
ไม่เป็นเก่าหนึ่งเจ็ดได้แล้วนะ
อีกอย่างหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดกับพี่น้องกัน
โอ
อื้ ม
คือมันตรงกันหลายช็อตแม่นบ่นี่
แมน
แมน
ก็ตรงก็พอท่องแล้วอีกแม้แต่ฝันว่าพอท่องแล้วขับรถคันนี้ยึดกุญแจไว้ นั่น
อืม
อีกเราตรงกันตรงห่วย
อืม
อืมโอ้ย
ยังเรียนมาหาเจ้า
บ่ต้องแลตื่น
โอ้ยไวไฟ
เอาเอาวิน
งานนี่
ตกใจเนาะ
ไหว
เออ
เอาพอเอาเอายังเต็มที่
อืม
ต้องเบิ่งดีๆนะครับเจ้าสิกล้าจับต้องตั้งแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น
เฮ้ย อิหยัง
อันนี้โลน
ฮะเฮ้ยล่ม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 
ล่มหรือเปล่า ล่มบ่
มันถือร่มอะไรมันตั้งอยู่บางกอไผ่
ล่ม ตั้งตั้งอยู่เด้
นี่กล้องเห็นบ่
เราเห็นบ่เห็นเดี๋ยวคนก็
บ่รู้เด้อบัดนี้
ว่าน่าจะเห็น
เห็นตัวเนาะ
ท่านผู้ชมไม่น่าจะเห็นหรอก
เจ้าหน้าของที่นี่คุณมาขอโชคขอลาภเพิ่นเนาะ
เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอากล้องมาอีกวัดไทยไปเลย
ให้
มันล่มแสดงว่าเอาที่บ่ได้ไปที่ยังหลายล่ม
ล่ม
อืมล่มล่ม
ให้จะเขาล่มกับพ่อ
ท่านว่าใครพอต้องเรียกใครเย้าดีรวมใช่ที่ท่านผู้ชม
แต่ว่าล่มแห้งค่ะ
ได้คนให้เราต้น
เพราะว่าผู้น่ะผู้ ผู้สีคนดำเนี่ยเป็นมักหยอกเนี่ยอืม
ผู้ สีคนดำบุญ
อืม
พูดพูดตั้งประวัติเป็นมักมวน
พอท้องเรียสิเย้าเส้นที่ขอท่านเรียกเทียมที่นะครับเนาะอ่าให้
เออมักแล้วก็เป็นมักเอ่อเป่าแค้น มักถือขวนประจำเราเป่าแค้น
ให้โชคลาภของเอฟซี
ยินเสียงแค้น
ทุกท่านยิ่งนะครับเนาะ
ก็ก่อนไปเลย
เฮงๆรวยๆที่ทำงานทุกท่าน
โอ้ย งวดต่อไปพอต้องแลสิบ่ได้เอาแค้นมานำจ้ะ
เราบอกอียังใจเย็นเพราะพอท้องเรียลืม ท่านผู้ชมบอกซุ่มนี้เงียบๆนั่นนี่ ผมขอโชคขอลาภกับปี บอกผิดเอาไหมปีวะนะเอาไหมปูผมขอโทษขออภัยว่าว่าผิดครับนี่เขาว่าเฝ้าไร
กับผู้ ผู้สี ผู้สีคนดำ
ปูสีคนดำผมพ่อทองแหล่คนเดิมนี่แหละมาขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี ช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมมาเวียนชาแนลป้าต่อยคนมีเซนพ่อทองแหล่คนเดิมให้เขาปังๆในโชคในลาภกันทุกคนสามตัวตรงๆหมายแรกครับเอ้า
อ๋อถูก
อย่างแน่นๆไม่ไม่หนึ่งหรือสอง
ออกมาแล้วครับ
หมายแรก
หนึ่งไม้ไม้แรก
เพราะ ว่าทองแหล่มาลงสองดิ
ตาแบบว่าดีเลย
หมายเลขเก้าครับ
ฮะ
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขเก้า
เก้าครับผม
หน้าปูตรงเลยครับตรงเลยแม่บันที่
หมายแรก ตรงตรงกับบ้านเลขที่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม
มาต่อจากหมายเลข เก้ามาครับ
ครับ
หมายที่สองเอ้า
มันหนาว
ว่าที่แม่บอกว่าให้เป็นเสือแขนยาวมากเลยบอกมากเลยไม่เป็นไร
ให้เขาหูจับปูขวัญดำด้วย
หมายที่สองครับ
หมายที่สอง
ไม้ที่สองมาแล้วครับ
หมดแล้วครับ
หมายเลขหกครับท่านผู้ชมหมายเลขหก
หมายเลข
หกหมายเลขหกครับ
นะครับ เก้า
เก้า
หก
นะครับ
อืม
หรือจะเป็นเก้าเก้าหรือจะเป็นหกหกก็ได้
ที่นี่ตัวตัดสินครับเชิญครับท่านหมายที่สามเอ้า
เพราะมันตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม เก้าหกครับ สนแล้วครับ
หมายที่สามโอ้เดี๋ยวบางตาหนานุ่มอามเถอะผู้ชม
อืม
เที่ยวตัดสินญาติเพิ่นจากเพิ่นว่าพอต้องเรียนเขย่าโดน
อืม
ไม้ที่สามหมายเลขหกครับ
ฮะ
เก้าหกหกหก
เก้า
ที่เป็นจังสี่นอนี่นอ
ตบมือหน่อยครับ
เอา
เก้าหกหก
เพราะว่า มีตรงกันนิดนึงกับคนฝันแม่น หรือ ไม่ใหญ่ก้านครับได้มาศูนย์หกหก
นั่น มีตรงอยู่ต้น
อืมเนาะ
พอไม่ใหญ่ก้านเนี่ยเป็นคนที่แม่นอีกคนหนึ่ง
มีตรง โอ
เอ้าแม่นบ่แม่น
้
ศึกสามตัวตรงจะงวดซ้อนล่ะ สองงวดสองงวดซ้อนสามตัวตรงอ่ะพอว่า
เราเราเราได้สามตัวตรงเลยหัว
สามตัวตรงๆสอง
สามตัวตรง
รูนหกสามอ่ะ
งวดซ้อนนี่มันเป็นธรรมดาเนี่ย
แม่น ไม่ธรรมดา
เออคันว่าคันว่าตรงๆเนี่ย
เฮ้ยไอ้ต้นไม้ต้นอะไรยัง มันร่ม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 
เฮ้ย ล่ม
ฮะ
พอลมมันแห้งยี่หลี
ไม่ตายตัวนี้เจ้าคือบ่ไปเห็ดขึ้นมามาวิ่งมันสิลมใช้หยังเจ้าเนี่ย
มาท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องมาดูเลขธูปดีกว่าเพราะว่า เริ่มดูไปดูไปมันหนาวมันหนาวแห้ง
แม่นอยู่ครับท่านผู้ชม
ไป
ลมแห้ง
มูเจ้าก็ได้ยินเสียงลมแล้วครับเนาะไป
กับพวกงูมันแต่แว่มันมันล่มอ่ะ นี่หลี ไปไปไปโอเคท่านผู้ชมไป มันหนาว
เดี๋ยวว่าลมบ่ลมแล้วพอต้องเรียนตื้นหอดใบไม้แล้ว ไป ไปเบิ่งนำกันก็นะ ไปเบิ่งน้ำเพิ่นนี่แหละครับบรรยากาศเอ่อปู ปูสีขวัญดำ
ฮะ
ปูสีขวัญดำเป็นบรรยากาศของเพิ่นครับท่านผู้ชม
ตัดไหมเอาวิน เออ
กับ
นี่ครับ
สงสัยอาจจะล่มมาแหละเพราะว่า
แต่ว่า ก่อนสิดู
ครั้งแรกของ
มันล่ม
เลขธูปเนาะค่ะ
พอทองแลมาได้นี่มูเจ้า
นี่ บ่รู้ว่ากล้องจับได้บ่บ่
นี่ครับเนาะ
กับพวกหัวกล้อง
เนาะค่ะ
พูดมัน
จับได้บ่
ตัวนั้น
ว่า
ผมขอบ่เห็นผม
อยู่ดีๆอันนี้ก็
ได้อยู่ดอก
หงายตึงมาเลย
เพราะว่าเพิ่นเพราะว่ากล้องเข้าบ่ได้
ไม่
แต่ว่าก็บ่
ตัด
หนึ่งสองสามสี่
แน่ใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันลม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ลม
สารเพิ่นเฮ้ย
โอ๊ย
เออ
ปลาบอน
ปลาบอลบ่ปลาบอลปลาบอล
อืม ปลาหลายตัวนี้
แม่นบ่
ที่เด็กที่สองสาม
เออค่ะ
ไอ้ไม่นี่มีมีสิบสามแผ่นเด้อ
สิบสามบ่
สิบสามแผ่น
ไม่สิบสามแผ่นไม่ที่ว่ามันลมบ่กัน
โอ้ลมลมยางแห้ง
นี่ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเป็นโชคเป็นลาภของหมู่เจ้าเลยเด้อครับเด้อ
กับมีส่วนมีส่วนมีส่วน
ก็ได้เขาเนี่ยสารใหม่ๆจังซี่ล่ะ
อาจจะเป็นอย่าง โอ้โหผมก็เดียวกับปูเออ
เออ นี่ล่ะ
เออมาสิบสามแผ่นมันเอ้ย
ฮะ
มันมีไม่น้อยอยู่
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
มันเหยียบไม่น้อยอยู่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะ
เออ
สามเจ็ดหยังบุ
เนาะ
เฮ้ยสงสัย
นี่
เจ็ดแปดหรือศูนย์หรือเก้า
ลบ
ฮะ
คือ
เลข
ไป
แปดอาจจะเป็นลบ
ธูป
สามเจ็ดเก้าสิ คือสามเจ็ดแปด
เลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชมสามเจ็ดเก้าสาม
โอ้
เอา
เจ็ดเก้าหรือสามหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
อย่างงามเลย
สามยังกว่า
สามเจ็ดเก้า
โอ้เรียกตรงกันนุ่มอาม
มันกระตรงกับเลขไอ้เลขทะเบียนรถต้นนั้น
เรียกนุ่มอามตรงเลย
สามเจ็ดเก้าหรือเป็นสามหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
นี่ครับผู้ชม สามเจ็ดเก้าครับ
แอบค่ะโอ้จะมาแสบ
มีสามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ตา แสบตาถูกเนาะ
ตรง ก็ตรงตรงกับเรียนไอ้ทะเบียนบ้านเพิ่นนำละอาม
โอ
แมน
ตรงกับเลข้เซียมซี่ที่เข้ามาขอ
นี่ครับ เด่นเด็ก
ทั้งเป็นอีกเด้
ครับผู้ชม
นี่พอทั้งเรือเห็นเลข
ทำเลขตัวเดียวกันเลย
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
แปดสองสี่
ชม
ท่าน
แล้วครับผู้ชม
และปู่ศรี
ผู้ชมครับ
เบิ่ง
ขวัญ
ตั้งแต่
ดูครับ
ดำ
มาไหว้วันแรกเนาะ
สามเจ็ดเก้าใช่ไหม
คือขึ้นอยู่ครับท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม
เพิ่นก็ได้บอกเลยนะคะเนาะ
จะวิเคราะห์ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะดรอป
ให้โชคให้ลาภ
ดรอปแสงให้ดู
ท่านโชคของทีมงาน
นะ
นะครับท่านผู้ชม
เออ นี่ครับ
เลข
ให้มู่เจ้าจินตนาการเบิ่ง
ธูป สามเจ็ดเก้านะครับ
ว่าเป็นตัวไหน
พวก
นะครับ นี่
ตอนกลางวันนะครับที่มาตอนตั้งศาลเสร็จ
คือเป็นเป็นเลขข้าวเพิ่นเลขอะไรเพิ่นเหนือสักอย่างหนึ่งมัน
พอปู่ ขึ้นที่ศาล
เพิ่นจะบอกโชคบอกลาภท่านผู้ชมเนี่ยครับ
พยายามเซียมซีได้
นี่ครับให้ดูตรงนี้เลย
เก้า ศูนย์หนึ่งสามนะครับ
ใครดูเป็นแต่ว่าเห็นคล้ายๆเป็นสามเก้านะ ถ้าดูลายนี้หรือสามเก้าหรือสามศูนย์นี่แหละ
แล้วก็บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าทับสิบสอง
นี่ค่ะท่านผู้ชมกับปู่ศรี
ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านนะครับท่านผู้ชม
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเจ็ดกับหนึ่ง
มู่เจ้าเห็นแบบใดเบื้องไหนกับเบื้องเอาด้วยครับนะครับ
เป็นสามเจ็ด
เด้อ
ถ้าเพิ่นให้โชคให้ลาภกันสามตัวตรงๆนะครับดูตรงเนี้ยปูปูนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหกใหญ่ๆ
เก้าหรือสามหนึ่งเก้าก็ได้นะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการ
หก สามเก้า หก สาม ศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
รับชมรับฟังนะครับ
นะครับ
นี่เนาะค่ะเบิ่งบ้านเลขที่ปู่เพิ่น
อืม
ขอให้โชคดีปังๆกันเลยนะครับ
นะครับท่านผู้ชม
ปู่ศรีขวานดำเนาะค่ะบ้านเลขที่ก็ หนึ่งศูนย์เก้าทับ
เห็นไหม
สิบสอง
ไปโอเคครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดก็คล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับปูสีขวัญดำท่านผู้ชม
เลขหนึ่งคือเลขเจ็ดเนาะค่ะ หนึ่งศูนย์เก้าทับ
งวดนี้ปังแน่นอนนะครับท่านผู้ชม
หนึ่งสองเนาะค่ะ กับปู่ศรีขวัญดำ
สำหรับ
ฟังในนอนนอต่อยเนาะ
ของแท้แม่นค่ะ
งวดนี้เนาะแม่น
แม่นอยู่
อืม
สำหรับพวงพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยอยู่อยู่ศาลเก่าเพิ่นนะ
แม่นแม่นแม่น
ผมพูดมาไว้
นะครับ กับที่เอาวินเอาไปไว้เงี้ยมันเป็นที่เราสารเขา
แม่น
อ๋อมีการเข้าแบบแล้วก็แล้วมา
แรกๆ นะครับ
หอยมาเขียนให้คนเต้นคือเก่า
อืม เอาวินเฮ้ย
เฮ้ย
เบิ่งอยู่ผืนเด้อครับเด้อ
โอ้ระวังอย่างเดียวเด้อ
เอา
มีเลขเจ็ดแปดวะ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม่ยังรถ
ก็เป็นการซื้อพวงมาลัย
ดูดูครับเด้อ
มาอาวินอาวินเอาต่อยไปเพิ่งจานไอ้ชวนเหล็ก
มาถวายด้วยนะครับ
เออวิ่งวิ่งวิ่ง
เขาเห็นไหมแต่ที่แรกๆเลยอาวิน
วิ่งเบิ่งเลขจานก่อน
เลขสาม
เออ
เพื่อเพิ่นสิให้เนาะ
กลาง
นี่แหละที่แรกๆเลยเหล็กจานเลยอาวิน
ค่ะเนาะ
เออ
ทำก็ไปแน่นอน
ครับ
ระวังเนี่ยอาวิน
ร่วมเด้อ
อืม
คนครับเห็นเลขสามดวงยังไง
นะครับ เห็นบ่ต่อย
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นละน้อย
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ท่านผู้ชมเดี๋ยว
โอ้ยตกใจเบิด
คือมาสิยี่บ่ดิ
เอา
อาวินอะไร
ไฟร้อน
เฮ้ย
ไฟตก
เออ
อยู่ๆก็ตก
เออ
เอากำลังส่องเบิ่ง
ตกใจเลยบางที
ไฟมันหอยอยู่ข้างในมันบ่ได้โดนลมเด้
ท่านผู้ชมครับขอโทษขอไปด้วยผมแหกปากนิดนึงคือ
แม่น โอ้ยเสียงดัง
คือบอกยังไง
โอ้ตายสิ
ไฟไฟตกตัวหนาก่อนเลย
ตกใจเบิดเนาะค่ะเนาะ
เก็บขึ้นทำไม
อาวินตกใจหมด
เออเก็บขึ้นเก็บขึ้น
โอ้ยแล้วว่ามันหยังตุ่มตื่นเบิด
โอ้โหอาวิน
โอ้
อืม
โอ้
บ่ปังแท้งวดนี้
บ่แมนบ่แมน
เอาหอยไปใส่ที่นี่ไป
เอาไฟหอยไว้นี้หอยมองทั้งนี้จำจำอยู่อยู่หอยทั้งนี้เออ
เอาไฟหอยไว้เออ
เออ
ตรงนี้
นี่กำลังสิส่อง
มันบ่ได้เกี่ยวกับลมเด้
ว้าไม่ได้เกี่ยวยังเลย
เบิ่งเลขอยู่นี่
เออ
เอาวินตกใจไหมพวกนี้
อืม
ตกใจที่กันละอามัน
เออ
โอ้
อืม
ตกใจละเนาะนี่กำลังสิ
ยตื่นเบิด
อืมโดนเลยทุบยังบ่ล่ะ
ส่องเบิ่งเลขแหมโอ้ย
บัว
เอาทุบแตก
เออ ถูกเบิ่งไป
ทุบแตกอาวินแตกลางเลย
เป็นสาม
สามเจ็ดเก้าเลยบ่
โอ้
ทุบแตกท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะเลขขึ้นอยู่
สามเจ็ดเก้า
เห็นไหม
เลข
จาน
เห็นไหมเห็น
ถูกสาม
เนาะค่ะ
ห้อยแตกวะ
เจ็ดเก้านะครับเด้อสามเจ็ดเก้าหรือสามเจ็ดหกท่านผู้ชมครับ
มีสามมีศูนย์มีหนึ่ง
สามเจ็ดเก้าหรือสามเจ็ดหกท่านผู้ชม
อืม
มีสามมีศูนย์มีหนึ่งมีเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับโอเคครับ คนลุกเลยวิน
หรือท่านผู้ชมเห็น้เป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับกล่องก่อน
ใช่ เดี๋ยวผมรู้ยุจานยี่ต่อยเห็นเห็น
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมโอ๊ย
นี่ครับ
เห็นเห็นตัวอะไรนะ
ไอแสบตาถูกควนถูก
โอ้
นะ
แสบตามีสามมีหนึ่งมีเจ็ดมีเก้า อันหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ด้เป็นหนึ่งก็ได้เป็นเก้าก็ได้
โอ นี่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  นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
นี่เนาะค่ะ นี่นี่สามนี่ศูนย์
อืม
นะครับท่านผู้ชม
นี่หนึ่งนี่เก้าตัวบักใหญ่เลยนี่
ขอให้โชคดีเฮงๆรวยปังๆ
โอ้นะครับท่านผู้ชมตาม
นี่เป็น
กันทุก
นั้นนะครับ
เลขเจ็ดก็ได้
ผู้ทุกคน
เป็น
เป็น
เฮ้ย
นั่น
เป็นสาม
ถอยแล้ว
คือล้วน
เป็นศูนย์
บ้างเลย
หนีนี่
เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นเก้า
ลมมันแห้ง นะครับขอให้โชคดีครับทุกท่าน
เดี๋ยวเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชม
ก็หาเบื้องข้างๆคนไหนนะ
ขอ
ไปส่องเบิ่งทะเบียนรถ
ไปก่อน
เฮ้ย
นุ่มอามอีกครั้งเนาะค่ะเนาะ
นะครับ
ตามนั้นนะครับก็
เอา
เพราะว่า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรด
นี่ท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับเด้อ
ก่อนหน้านี้
ใช้
ขอให้
ที่มา
อันนี้เป็น
โชคดี
หานุ่ม
ตัวใดนี่
วิจารณญาณ
อาม
ทุกท่านเลยนะครับ
ที่รถแบบเรื่องของ
อ่า
อ่า
นุ่มอาม
อันนี้เอาเราต้องเรียกเห็น
สีขวัญ
ครับครับ
เลขเอ่อ
ปู่ศรีขวัญดำ
อู้แล้ว
หนึ่งหานะครับเด้อดิบางนี้
งวดนี้ปังแน่ครับผมผู้ชมศาลใหม่ศาลแรกด้วย
หนึ่งหาหาหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่
นะครับ
อืม
ขอทั้งลูกกลางวันและขอทั้งคืน
เราต้องเรียกซองเบอร์เดินน้ำใหม่น้ำไหลนะครับเนาะ
นะครับผมนะ
อยู่ใต้เห็นวะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
นี่ครับ
แค่นี้ละ คอยหนาวเดี๋ยวไปเจอกันใหม่แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นี่นะครับมองงูไอ้ละมองของเรือเห็นนี่
โอ้ยโลกเนาะค่ะไป
นี่นะครับเนาะนี่ตัวนี้นะครับเด้อนี่
แสบตาไฟ
เบิ่งไปด้วยเดี๋ยวไฟไฟ
โอ้วินที่เมีย ที่พี่ปิดปิดกล่องเลยไอ้ที่เมีย
ตกใจเบิดไฟตกลงกำลังส่องเบิ่งเลข
ตึงนี่เมีย ขนาด
ลบเขาว่าได้
นี่นะครับเด้อ
เขาว่าได้นะท่านผู้ชม
ห้าหนึ่ง
คอยละเงืดเงืดมัน
เพิ่น
ห้าหนึ่งอย่างบุเดี๋ยว
ไฟฉายเลยเด็ก
เพิ่นสิซื้อหยังสักอย่างบ่
เบิ่งเอาแล้วครับ
เงืดที่เดียววิน
เออ
นี่ว่ามี
เพิ่นทักทายหรือว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาแล้วล่ะ
นะ
มีเหล็กอยู่หันบ่มีเหล็กอยู่ไฟบ่
มีมีมีเลขบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ
ลูกบ่าวเอาให้ไว้ข้างในพุ่นเด้
เออ
แม่นหอยไว้ข้างในเห็นอยู่
เออ มีเหล็กบ่
มันตกมาได้จังได๋ทีนี้เย็น
ก็ก็ค่อยเย็ด
เฮ้อบ่แม่นหมายถึงว่ามันหล่นถึงถ้วยแก้วที่
สเก็ตค่ะ
อ๋อ
เบิ่งดูมีเลขถ้วยแก้วบ่
บ่แมน กะก็ก็ค่อยเย็ด
สังเกตครับ
แปลแปลว่า
สเก็ตข่าว
โอ้
เออ
เอา <laughs> ลุงลูกอ่ะเอาเลยบ่ต้องไปซ่องไปเสียดอกสามเจ็ดเก้านั่นไป
เออสามเจ็ดเก้า
ท่านผู้ชม
เออ
ยังแปลกตาแปลกใจเรื่องไฟฉายอยู่เพราะว่าพอมันหอยเท่านี้คือมันหล่นมาจากจังใด
นี่ครับ
เดี๋ยว
อืม
หอยหอยอยู่หลังหลังป้ายทะเบียนบ้านเพิ่น
เอา
แม่
แม่นนี่บ่
แมน
แม่น
เอาแสดงว่าเลข
หอยอยู่ในในผมได้ยิน
โอ้บ้านเลขที่เพิ่น
เออนี่หอยเท่านี้นี่
อ้าว
เลข
ปอต้องแลลืมคิด
อยู่ป้ายทะเบียน
ปังแน่นอน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เฮาเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นบ่
ลืมเออลืมเบิ่งบัดนี้นี่เอาละครับหนึ่งศูนย์เก้ากับหนึ่งสองท่าน
ปังแน่นอน
โอ้เป็นไป
ผู้ชม
คือมั่นใจได้ว่าปัง
ได้เนาะค่ะ
นี่แหละครับอยู่ในนี่แหละครับท่านผู้ชม
แน่นอน
เก้าทับหนึ่งสอง
โชคลาภงวดนี้ ครับเด้อท่านผู้ชม
ป้าโถแม่นแม่นบ่พอต้องแล
ปอต้องแลสิขอล่าได้บัด
สีขวานดำ
มั่นใจตัวนี้เลยบ่
ตัวนี้ล่ะเพราะว่าไฟตกจากหันไฟแล้วก็หอยอยู่ข้างในปลายท่านผู้ชม
อืม
แม่น
แม่น
คนขี้ลุกขนหัวลุกความบัดที่นี่
เพิ่น แสดงว่าเพิ่นซื้อเพิ่นให้ให้ให้เบิ่งนี้
ถูกต้อง นี่ล่ะเฮาต้องคิดไว้ไว้เด้ให้มันท่านเพิ่นเพิ่นสิว่าเฮาปึก
เออ
อย่าอย่าให้เพิ่นว่า ทีมงานหนุ่มอามคนเดิมมาเวียนจะได้
เออ
ป้าต่อยคนมีเส้นป้าต่อยแหลกคนเดิมปึกอย่าให้เพิ่นว่าอืม
เอออย่าให้เพิ่นว่าปึกแปดปีก
แม่นเอาบอกเพิ่นผู้ใดสิไปไสก็ได้
ปึกแป้นปีกมันหยัง
ปึก
มันหนาพุ ปึกหนา
ขอ ขอ
แปดปีกมันหนา
มาพี่ ขออยู่ดี
โอ้ยโอ้ยบ่อยใจนุ่มอามโทษ
โอ้ย
โอ้ยปานว่า
ตามปล่อยกลับเนาะ
เออ
ปานว่าลูกอาเป็นเจ้า
อ่ะ
เออ
สารตัวนี้
ก็ ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับเด้อท่านผู้ชมเอาตัวนี้แหละเฮงๆดูเลยสวยๆงามๆให้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิ ลาปู
อยู่ดีมีแห้งนอนหลับฝันดีเครื่องเกใดเครื่องไข่ยามีนะครับเด้อเอาตอนนี้นะครับบ่ต้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้างสวัสดีครับเอาราตรีสวัสดิ์ไป
ก่อน
ได้กราบลา